สวัสดีค่ะแซมมี่ปัณฑิตาค่ะ ตั้งแต่ได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลมานะคะ มี่ก็หาโอกาสได้ไปเที่ยวยากมาก แต่ว่ามีครั้งหนึ่งค่ะ ได้มีโอกาสกลับไปที่บ้านเกิดของคุณแม่ นั่นก็คือจังหวัดเลยค่ะ ภาพที่มี่ประทับใจก็คือภาพเท่ๆภาพนี้เลยค่ะ ข้างหลังก็จะเห็นเป็นแม่น้ำโขง มองลึกเข้าไปอีกนิดนึงก็จะเห็นประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะ ประเทศลาวนั่นเองค่ะ เชียงคานอำเภอเล็กๆในจังหวัดเลยเป็นสถานที่ที่มีเสน่ห์มาก ตอนที่มี่ไปสองข้างทางก็จะเป็นบ้านไม้แบบสมัยก่อน คนที่นู่นก็น่ารัก รวมไปถึงทัศนียภาพริมฝั่งโขงที่สวยงามทำให้มี่ประทับใจมากเลยนะคะ ที่สำคัญค่าใช้จ่ายราคาก็ยังไม่แพงด้วยค่ะ ถ้าใครมีเวลาสามารถหนีความวุ่นวายของเมืองไปอยู่ที่นั่นได้นานเลยล่ะค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นภาพถ่ายความทรงจำหนึ่งของใคร ติดตามกันนะคะ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ